สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาลง war class 4อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็มาดูกันครับว่า war จะสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม ก็ มีท่านเจ้าคุณเด็กลาวครับผมนินจาเต่าคุดโดสอาเชอร์ครับผม ก็มีพอสมควรนะครับพอได้เล่นอยู่นะ โอเคคุกเอาเลยเอาเลย ทำเลย
แป๊บนึงผมลืมส่งดอกก่อน
รีบส่งรีบส่งเข้ามาได้เลย
กี่นาทีละ ขานให้หน่อย
เหลืออีก 30 วิครับ30 วิ
เหลือ30 วิแล้วตอนนี้
ใช่แล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาผมจะทันไหมเนี่ย แต่ผมไม่ส่ง
ทันทันทัน ส่งได้ส่งได้มาดิ20 วิ25 วิ24 วิ อ่ะมา โอเคเรามาดูกันครับผมว่าตอนนี้ เหลือกี่ตัวมีกี่ตัวเด็กลาวฮิโซกะกุดโดส3นินจาเต่า4ครับผม อาเชอร์5ครับ5เองเหรอ5ก็เท่าเรา4เขา5พอๆกันนะมาเอาเลยวะ
พอกันใช่ไหม
ใช่พอการบวกเลยแล้วกัน
พอกันก็นัวกลางนี่ครับเออ
จัดไป
มันก็ต้องกลางแล้วเปล่าวะฮะ
ใช่แล้ว มาซัดเลย
แหมหาว่ากูปากดีแต่คนเท่ากันก็ควรเล่นกลางแล้วล่ะ
ฮะเขาว่าเราปากดีเรื่องอะไร
ป้าผมพูดไปไม่มีใครว่าผมปากดีหรอก
เราทำอะไร
แต่ผมก็ปากดีจริงๆนั่นแหละ
ก๊อตเพิ่งรู้ตัวเหรอก๊อตเพิ่งรู้ตัวเหรอ
รู้มานานแล้ว โอ้วันนั้นแม่งสาว หมอเชียงใหม่โคตรข่าวจริงผมถึงเชียงใหม่แล้วเพื่อน
โอเค
ๆถึงเชียงใหม่แล้วนะเพื่อน
ถึงเชียงใหม่แล้วเหรอ
ๆรู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องเล่าเลย
มา
วาร์ปให้หน่อย
บัฟอาตือเหรอ
วาร์ปให้หน่อยครับ
ได้ได้ได้
วาร์ป
เอาม่วงหน้า เอาผมเองก็ได้มา
ไปเลย
ผมเองก็ได้
ลุยเอาปั้นก่อนเอาปั้นก่อน
ไป ลุย รู้เรื่องกระเบื้องเล่า
มีตามผมนะเดี๋ยวมีตามผมนะเอาปั้นก่อน
รู้เรื่องกระเบื้องเล่าไปหนึ่งดอก รู้จักไหมรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
5-4ออกมาเลยออกมาเลย
ตัวไม่ติด
ออกมาเลยออกมาออกมาเลยครับผม
ออกมาดิ ออกมาดิรู้เรื่องกระเบื้องเล่าไปหนึ่งดอก
เท่ากันเท่ากันวันนี้ เท่ากันเท่ากันวันนี้
ต้องออกมาแล้วต้องออกมาแล้วมึงรู้เรื่องไหมนี่ เดี๋ยวกระเบื้องมึงเล่าเนี่ย อ้าวอย่างนี้ก็สวยดิ
อาตือมาอาตือขาดนินครับอาตือ
อ้าวแล้วไม่มีคน ทำเลย
อยู่ในบ้านผมตายแล้ว
โอเคเอาก็ไม่มีใครพูดเลยรวมนะรวมเต่านะรวมเต่ารวมเต่า
อ้าว
รวมเต่ามีข้างหลังรวมเลย
อ้าว อย่างนี้ก็รู้เรื่องกระเบื้องเล่าวดิอย่างเงี้ยนะ โบะบะโบบะเนี่ย
ล่วงอาเชอร์ ออกมาออกมา
โอ้รู้เรื่องกระเบื้องเล่าว อ้าว
มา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  มาครับมาครับกลางกลาง สนุกกันสนุกกันอันนี้เราไม่ได้ หาเรื่องหรืออะไรนะครับผม เล่นสนุกสนุกกันดีกว่าครับ
อ่าเล่นแบบสนุกสนานรู้เรื่องแบบกระเบื้องเล่าวเลย
เฮ้ย
เด็กลาวแข็ง
เด็กลาวแข็งใช่ไหม โอเคกุดโดนนะ
อาเชอร์
อาเชอร์ก่อนนะอาเชอร์ก่อนอาเชอร์ก่อน
ลงมาเนี่ยเข้าข้างอีกนะ
9,000ล่วงไปแล้วเต่าเต่ารวมเต่ารวมเต่าเลยรวมเต่าเลย
ก็ยืนสบายเกินไปแล้ว
ล่วงท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณรวมท่านเจ้าคุณ
รู้เรื่องกระเบื้องเล่าว
โอเค อาเชอร์อาเชอร์อาเชอร์ อาเชอร์วิ่งเข้าวง
คุณโดน
เฮ้ย
กุดโดดเลย
คนเราน้อยกว่านะทำไมเรามาวงอีกแล้วทำไมตอนผมมาเล่น ทำไมตอนผมมาเล่น
กุดโดดเลยกุดโดดเลย
ทำไมเขาต้อง
เด็กลาวเด็กลาว
เด็กลาวเลย
ท่านเจ้าคุณนะ
ล่วงไปแล้วนี่
ล่วงไปเต่ารวมเลยรวมรวมมี่มารวม
ไปรู้เรื่องกระเบื้องเล่าวไป
พิษไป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 ปุ๊บ
โบบะโบบะไปหนึ่ง
สวย
อาเชอร์
อาเชอร์มา โอ้โห
เฮ้ยผมไม่ข้างว่ะ
ออกมาออกมางั้นออกมาออกมา ท่านเจ้าคุณก่อนแล้วกัน
อ้าวจะบอกว่าไม่มีตาหายนะเนี่ยอย่างนี้ก็กระเบื้องเล่าวสิ
ก็ วิ่งหมอดีครับวิ่งหมอ
<laughs>
ออกมาออกมา เออตายไม่เกี่ยงเอามันไว้ก่อนมา
อืม
มานี่มาตรงนี้กันมาตรงนี้มานี่มานี่ มานี่เร็วมานี่ เนี่ยเต่าเนี่ยเต่าโอ้โหมาเร็วออกมาเออสวย เต่านะเต่านะ
ตายเนี่ยตัว
อ้าว แล้วมึงติดทหารไหมเนี่ยหมอเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
อ้าวแป๊บนึง
เดินก่อนเดินก่อน นี่เดิน
เฮ้ย
ค่อยมันหน่อยวันเนี้ยรวมเต่าอยู่รวมเต่าอยู่รวมเต่าอยู่
ต่อแข่งจังวะ
รวมไปท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ
เร็วเยอะนะ
ผมมาแล้วเพื่อนๆ
มามันต้องงั้นดิ
เอาเอ็กกุดโดนดิ
กุดโดดอยู่
กูโดดเลย
เออเอามันนี้
เอาแบบกระเบื้องราวเลยไหม
อ๋อไปละโอเคหนึ่งล้าน
เฮ้ย
มาเนาะกูโดดนะกระเบื้องราวแล้วนะ
เนี่ยเต่าก่อนรวมเต่าเลย
อย่างนี้ก็ล่วงไป
เต่ามาดิเต่ามาดิ ตามผมนะตามผมนะ
เด็กลาวก็
เด็กลาวนะไม่ทุกคนอย่าพูดดิตามผมดิเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าพูดกันสองคนมันไม่ได้เลยนะมันมั่วอยู่แล้ว
ได้ได้
เด็กลาวเด็กลาวครับเด็กลาว
ได้ได้ เรา กระเบื้องราวเลย
เด็กลาวอย่างเดียวก่อนเลยตอนเนี้ย
ผมยิงรอเลนได้ปะ
เด็กลาวท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ
ลงแล้ว
ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณเสร็จเต่า
ลง
เต่าเลย
ลูกแก้วเก็บยากจังเลยวะ
ล่วงโอเคกลับมาก่อนกลับมาก่อน อาเชอร์นี่น่าจะแต้มเยอะนะแต่แต้มเยอะจากการยิงหมออยู่ คุณโดสนะครับคุณโดส
วิ่งลงไป
ไปแล้วกระเบื้องราวแล้ว
แก้ให้ละเต่าเต่าเต่ามาแล้วเต่าเลยถ้าเต่ามาเต่าเลย
เอานะ
ใช่
เฮ้ย
ล่วง
คุณโดนเลยเอ้ยไม่
อาเชอร์อาเชอร์อาเชอร์ดีกว่าครับอาเชอร์อาเชอร์ออกมาแล้ว
พัดนะ อาเชอร์ กระเบื้องราวไปหนึ่งดอก
อาเชอร์เลยอาเชอร์ได้
แบบนะ
เดี๋ยวผมแก้ครับนี่เดี๋ยวผมแก้ให้ถ้ามีปัญหาอะไรโอเคล่วงไปแล้วเต่าเต่า
เอาเลยนะโอเคเห็นแล้ว
โอ้โหแม่งงวะ
เต่าครับสวยครับผม
เอาอยู่ลวงแล้ว
ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณครับ
เฮ้ยหลบหลบแล้วสวนด้วย
หลบก็ล่วงอยู่ดีครับ
หลบแล้วสวนด้วย
โอเคคุณโดสคุณโดสโดนพิษละ
คุณโดน
เจ็ดพันโอ้โห
ล่วงไปแล้วครับโอเคเต่าครับ
เรา เอาอยู่ไหนวะพอเจอแล้ว
โอเคท่านเจ้าคุณครับท่านเจ้าคุณ เฮ้ยผมค้างว่ะ ท่านเจ้าคุณนะเดี๋ยวผมท่านเจ้าคุณไปนู่นแล้วก็ archer ได้ archer วิ่งเข้าวงเรียบร้อยตาม step ออกมาครับออกมา
ตามตูดตามตูด
เดี๋ยวเอาเต่าก่อนเอาเต่าก่อนนะเอาเต่าก่อน
ตัว
ตามตูดไป
โอเค ออกมาออกมาเอาเด็กลาวครับเด็กลาว โอเค เด็กลาวอยู่นะเด็กลาวอยู่เด็กลาวอยู่รู้ว่าคุณคิดแต่ว่าเด็กลาวก่อนเด็กลาวก่อน
เฮ้ยคุณ เด็กเรา
เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้มีถ้าเกิดโดน โอเคออกมาก่อนโอเคเต่านะเต่าเปลี่ยนเป้าเป็นเต่าแทนมา
หายหมด
เฮ้ยกระเบื้องราวไปหนึ่งดอก
โอเค มีแก้ตัวเองก่อนผมไม่ทันโอเคเดี๋ยวผมแก้อีกนิดนึงเดี๋ยวผมแก้ได้
แก้
กระเบื้องลาวไป
สวยครับสวย มา
หายไม่มี
กระเบื้องลาวไปแล้วเนี่ย
ร่วงตามระเบียบ
เออเอาสหายก่อนเนี่ย
โอเค ผมวิ่งสหายอยู่ผมวิ่งสหายอยู่
ว่าอยู่ทำไมมันร่วงนี่
อ่ะตือเดินกลับมาก่อนเดินกลับมาก่อนตือเดินกลับมาก่อนโอเคเดินกลับมาก่อนเออลากเขามาลากเขามาโอเคเต่านะ
โอเคได้แล้ว
เต่าเต่าเต่า
ดูแลเพื่อนกระเบื้องร้าวละงานเนี่ยไป
เต่าโอเค
ไปเลยไหมเนี่ย
ล่วง Archer มาแล้ว Archer มาโอ้โห Archer มาหลอยหมอ
โอ้ยเชื่อมากลางเลย
น่ามากเก่งมากขอบใจ
ไม่ให้เขาไม่ให้เขาไม่ได้มากลางเขา มาตัดหมอเรา เราตัดหมอเขาด้วยอ่ะ โอเค โอเคท่านเจ้าคุณนะท่านเจ้าคุณ เต่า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  เต่าอยู่เต่า
มาตัดจันรอหันโบ๊ะบะล่วงไป
ผมแก้ให้แล้วครับมี่
ตาม
โอเคเด็กคุณโดดโดนแรงจัด
โอ้
ลวงได้นะมีไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไปไกล
ไหน
เอามาเยอะป่ะ
เอ้า
ได้
โคตรเยอะล่วงไปแล้วมาดิลาวมาดิ
ลาแล้วเนี่ย เอาเมื่อกี้แตกเมื่อกี้แตก
ปล่อยยืนสบายเลย
ผมเป่าอยู่เนี่ย
ได้ผมตีเต่าอยู่เหมือนกันพุกกลับมาเอากลับมา
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
เฮ้ย เออสวนโคตรแรง
ปั๊บ ปั๊บ
โอเค
ต้องแฟงต้อง
Archer มา Archer Archer หน่อย
แฟง
Archer หน่อย Archer ล่วงไปแล้วใครก็ได้ปิดคลิปหน่อยครับใครปิดคลิปหน่อยไม่ค่อยได้ยิน โอเคเด็กลาวนะล่วง ล่วงโอเค Archer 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 ได้ Archer
มาช่วย
Archer ก่อน Archer ก่อน
เก็บสนุกเลยนะมึง
ผมกันนะ
ล่วงไปแล้วล่วงยังวิ่งเข้าวงแล้วโอเค เอาตัวอื่นก็ได้เอาตัวอื่นก็ได้
เฮ้ย
โอเคเต่าเต่าเต่า
ต่อ จะบอกว่าอาเชอร์ไม่ฟัง
ได้ครับ Archer ไม่ข้างเอาเต่าก่อนนะเอาเต่า
อืม
หลบ
เฮ้ยเชียร์
ได้ต่อต่อ รวมต่อรวมต่อ
อีกตัว
บบบับบบบับ
เอ
โบบะโอเคต่อเลยลาวนะลาวลาวเสร็จ Archer ลาวเสร็จ Archer
โอ้ ตัวแล้วอาเชอร์
มาดิเนี่ยเราต้องเล่นอย่างนี้อ้าวคุณโดสมาดิ คุณโดสมาดิ วันนั้นไม่ว่างวันนั้นไม่ว่างมาเต่า
ตามสูตร
ปับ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 
พิสุกะยาหมดนี่ว่า
โอเคท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ โอเคไม่เป็นไรเด็กลาวก็ได้เด็กลาวเด็กลาวเด็กลาวก๊อตเด็กลาวเด็กลาว
ปั๊บนึงหมอเขาได้ข้างอยู่เนี่ย นะล่วงแล้วโทษทีเพื่อนช้าแต่ว่าชัวร์
โอเคท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณก่อนท่านเจ้าคุณก่อนไม่เอาคุณโดสไม่เอาท่านเอาท่านเจ้าคุณก่อน เต่าเต่า
ล่วงไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กระเบื้องลาว
ท่านเจ้าคุณ
หลับท่านเจ้าคุณตา
ท่านเจ้าคุณตายแล้วโอเคออกมาก่อนออกมาก่อนฮะออกมาก่อนออกมาเลยแบบออกมาเลยออกมาข้างนอกกันเพื่อนๆออกมา
เดี๋ยวไปหมอแป๊บ
ออกมาเดี๋ยวนี้
เออไปกระเบื้องร้าวแล้วตอนเนี้ยอย่าวิ่งมา
ออกมาออกมาอะไรเนี่ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วคนเท่ากันเลย Archer มา Archer มาตัดหมอละ
อืมระวัง
ล่วงไปแล้วมาดิเราต้องตกเอาหมอเอาหมอตกเบ็ด
ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้า
เขาเพื่อเขาจะได้ออกมา
เป็นไงหมอผม
สวย เราต้องล่ามาฮิโซกะหน่อยไหมฮิโซกะหน่อยไหม
โอ้ฮิโซกะโอเย่บาร์ฟักเกอร์
ล่วงไปแล้วโอเคเต่านะเต่านะเต่าก่อนเต่าก่อน โหเต่าวิ่งว่ะไม่เอา
เจ็บจังเลย
คุณโดสชาคุณโดสนะฟุก
อ่ะ มา
ไปอีกแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
มาดิ เอ้ยมาดิ
ล่วงไปเต่าว่าเต่าว่าเต่าได้
มาดิ
เต่าได้เต่าได้เฮ้ยแกให้ฟุกก่อนแกให้ฟุกก่อนแกให้ฟุกก่อน
มาดิ มาดิมาดิ
ผมแก้แล้วฟุก โอเคเด็กลาวนะเด็กลาว
อืมโอ้โหเด็กเราตั้ง
ยืนสบายกันเลย
เด็กลาวข้างหนีเลยเด็กลาวข้างหนีกันโอเคฟุกพิษละฟุกพิษละฟุกพิษละเล่นได้อยู่
นะ
Archer ตัดหมอว่ะ Archer ตัดหมอว่ะ
แกแล้ว
Archer ตาย Archer ตายแล้ว Archer ล่วง โอ้ Archer ล่วงดิ โอเคไม่ตายไม่เป็นไรเอาเต่าแทน เต่าอยู่เต่าอยู่ ล่วงโอเคเด็กลาวนะเด็กลาว
วิ่งหมอแป๊บ
โอเคโอเค Archer ล่อหมอ Archer ล่อหมอ Archer มาตัดหมอ Archer มาตัดหมอ Archer มาตัดหมอ
อยู่นะ
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง Archer เดินมาตัดหมอ นี่ Archer เดินมาตัดหมออยู่
โอ้ไม่ตั้งจริงไม่เข้า
Archer อยู่นะ Archer อยู่ Archer อยู่ยังไม่เปลี่ยนเป้าเลย เดี๋ยวผมแก้ให้ครับก๊อต Archer อยู่ Archer อยู่ Archer อยู่
ไม่เป็นไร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 โทษทีโทษที
กระโดดกระโดดสวยยังไม่เปลี่ยนเป้ายังไม่เปลี่ยนเป้ายังไม่เปลี่ยนเป้าสวยโอเคเต่าเต่า
ไม่เป็นไร
นินจาเนี่ยเต่าเลยสวย ปับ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 ใช่เต่าครับโอเคเสร็จแล้วท่านเจ้าคุณเสร็จแล้วท่านเจ้าคุณเสร็จแล้วท่านเจ้าคุณเนี่ยคุมเสือเนี่ย
เต่านะ นั่นแหละ
คุมเสือ
ไหนไหนขอ
เนี่ยคุมเสือเนี่ยเสือเสร็จกุดโดสเลยกุดโดส
ลงไปแล้ว
โอเค
ตบดับตบดับโดเดะโดเดะ
ล่วงโอเค ฮิโซกะบ้างฮิโซกะบ้างฮิโซกะยังไม่ตายเลย
พิสกะไม่ได้กดยา
ฮิโซกะไม่ได้กดยาต้องล่วงบ้างโอเคเต่าเต่าเต่าแล้วค่อยเด็ก
ลงแล้ว
เต่า
ลาว โอเค
เรียนต่อเลยวะของร่วง
เฮ้ยเด็กลาวไปไหนอะ
เนี่ยขวา
นี่ไง
โอเคเด็กลาวอยู่นู่นนะขวามือโอเค
มือขวามือเอาเลย
อย่าลืมบัฟ
เอ๊ะมันจะยืนหิวกันสบายไปแล้วมั้งเนี่ย
ใช่อย่าลืม buff ให้ตัวเอง
เออ
อย่าลืม buff ให้ตัวเองกันด้วยครับอย่าลืม
ทีม
buff ให้ตัวเองกันด้วย4ต่อเท่าไหร่วะเนี่ย
เออ
เอา
มันเดินไม่ได้ โอเค
โอเคเดินกลับมาเดินกลับมาเตาเตาเตา
ไปต่อนะ
เดี๋ยวผมแก้ครับพุกไม่ต้องกลัว
เกร่วง
โอเค Archer
เต่า เอ้ยนี่
Archer ต่อ Archer
เอาในวงเลยแล้วอาเชื่ออาเชื่อ
อู้แรงเลย
เดินหมอนะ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 โอเค
ในวงอะ
เต่าเต่าเต่า เต่ารวมแล้วผมรวมเต่าแล้ว
ไหนต่อโอเค
เอาล่ะก็ล่วงเลย
โอเคท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ โอ้ท่านเจ้าคุณวิ่งแล้ว
ไหนเนาะ
Archer เดินมาตัดหมอ Archer เดินมาตัดหมอรู้งาน Archer รู้งาน Archer เดินมาตัดหมอ Archer เดินมาตัดหมอ
รู้เรื่องกระเบื้องล่าวหนึ่งดอก
ล่วงไหมล่วงบ้างไหม ล่วงบ้างดิ Archer โอเคเต่าก่อนเต่าก่อน เดี๋ยวผมแก้ให้เดี๋ยวผมแก้ให้มิเดี๋ยวผมแก้ให้
โอ เคเจอเต่าร่วง
โอเค Archer นะ Archer อยู่ Archer อยู่ Archer Archer อยู่ Archer อยู่ Archer อยู่
มาช่วยกัน
Archer เนี่ย Archer อยู่นี่ตีที่เดิมที่เดิม
อ่ะนี่แหละล่วงไหม
ล่วงไปแล้วโอเค เด็กลาวเด็กลาว
ตำรวจตีจังเลย
โอเคกุดป่ะกุด โอเคเต่าใช่ไหมเต่านะเต่านะโอเคมิ
ไม่รู้ผมรวมไหมเห็นมันผมรวมไหม
ได้รู้ไม่เป็นไรเต่าถูกแล้วผมอยากได้แบบนี้แหละ โอเค ท่านเจ้าคุณนะท่านเจ้าคุณ
ไหนนะ
โอเค โอเคกลับมา Archer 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 หมอ Archer หมอ Archer ไปตัดหมอแล้ว บอกแล้วแต้ม Archer เยอะแน่นอน 100% เพื่อนๆ
ตัดหม้อแล้วล่วงไป
เรียบร้อยพวกนั่งเลย
นี่
เฮ้ยผมนั่งเขาก่อนตายนะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนี้เล่นอย่างนี้เหรอพี่เดี๋ยวนี้เล่นอย่างนี้เหรอโอ้ย
เอ้ย
นั่งก่อนตายนะ
อ๋อไม่ผิดไม่ผิดนั่งก่อนนะ
โอเคท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ
เออ
นั่งก่อน
ท่านเจ้าคุณ
นั่งก่อนนะไม่ได้นั้น
นี่โอ้โหโคตรอัจฉริยะเลยอะกันเรื่องประมาณการล่วงหน้า
เต่าเต่าเต่า
ก็นั่นละ
รวมเต่าเลย
เออไม่ผิดนะเพราะว่านั่งก่อนนะเออไม่ผิดไม่ผิด
เฮ้ย
คือมั่นใจมากเลยว่าต้องรู้
เกิน จริง
โอเค วอก็ประมาณนี้เลยครับผมรอเรียนก็ค่าได้น้อยมากดู
โอเค
Archer ดิ43ตาย10 43ไม่ต้องสืบนะมาจากอะไรบ้าง หมอผมตายก็เกือบ20แล้วอะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Peace.